สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการคุยกับอดีสรตรงไปตรงมาประจำวันที่17มีนาคม2563พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้มีคำสั่งดูเป็นหนึ่งว่าเด็ดขาดสั่งคล้ายๆปิดกรุงเทพมหานครแต่ไม่ได้ปิดจริงปิดสถานบันเทิงสนามกีฬาห้าม เข้าไปชุมนุมกันสถานบันเทิงผับบาร์ต่างๆเพื่อป้องกันโรคไวรัสโควิด1 9มาตรการนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดอุทัยธานีนำล่องไปก่อนคือสั่งปิดจังหวัดโรคอันนี้นะครับคือโรคที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดขึ้นจากประเทศจีน ซึ่งประธานาธิบดีทมแบบว่าไวรัสจีนซึ่งจีนก็โกรธมากที่เมืองอู่ฮั่นเราต้องดูว่าคนจากอู่ฮั่นคนจากจีนเนี่ยมาประเทศไทยเมื่อไรอย่างไรมาแล้วไปอยู่ที่ไหนติดตามคัดกรองพวกเหล่านี้หรือไม่ต่อไปห้ามคนที่มาจากประเทศเสี่ยงทั้งหลายทั่วโลกทั้งอิตาลีทั้งยุโรป ทั้งเกาหลีใต้หรือใครต่อใครไม่ให้เข้าประเทศไทยและในขณะเดียวกันต้องห้ามไม่ให้คนไทยไปต่างประเทศในขณะนี้โดยเด็กขาดอย่างน้อย15วันแพร่ไปสู่คนต่อคนนะครับตอนนี้สถิติของประเทศไทยก็เริ่มมีคนป่วยแต่ถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเอาจริงเอาจังโดยผู้นำ สร้างภาวะผู้นำขึ้นมาประชาชนปัจจุบันเขาไม่เชื่อผู้นำที่เชื่อว่าประยุทธ์จันโอชาหน้าตาสู้พร้อมเลยครับออกมาถแถลงเรื่องโควิด -19 เนี่ยน่าเห็นใจว่าท่านไปเป็นอะไรมาหรือว่าท่านติดเชือ้อโควิด -19 โดยปิดบังประชาชนหรือเปล่าคนออกมาถแถลงเยอะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็บอกว่าต้องปิดประเทศ ปิดกรุงเทพ14วันสืบสอบตรวจสอบแล้วสกัดกั้นไม่ให้โลคไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้แพร่กระจายไปมีความพยายามของทุกฝ่ายครับไม่ได้แบ่งเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องช่วยกันคุณธนาธรจึงลุ่งเรืองกิจก็มาพยากรณ์ว่าในอนาคตถ้ามันเกิดขึ้นถ้าควบคุมไม่ได้จะมีผลอะไรต่อประเทศไทย มีคนเข้าไปด,ดูเป็นล้านนะครับความคิดความคุณธนาทรจึงเรื่องเรืองกิจในฐานะที่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่แต่น่าเสียดายที่ต้องถูกตัดสิทธิ์ถูกยุบพักคนาคตใหม่ไปคนดีอยู่ไม่ได้แล้วครับประเทศนี้อยู่ไม่ได้จริงๆเอาคนกะเลวราดหรือเอาคนที่มีเซนสมอง84,000สี่พันเซนมาเป็นนายกรัฐมนตรีถแถลงก็ตุกตุกตะตะมีคนเขียนให้รัฐต้อง ให้การดูแลเรื่องนี้นะครับตามรัฐธรรมนูญเลยนะถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเขาฟ้องคุณหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นได้นะครับมาตราสี่สิบเจ็ดบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมาตรา55าสบหรัตต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงต้องทำนะครับงบกลางเอาไปไหนแม่มีบางคนว่าถ้าเอาไม่ไม่เอาไปซื้อเรือดำน้ำหรือยุโทโธปกร,กรณ์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยปัจน,นี้แก้ปัญหาได้แล้วอเมริกาเขาจ่ายแล้วครับคนละพันเหรียญให้แก่คนอเมริกันของเราด้ปิด สถานบริการสถานบันเทิงมีคนต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ครอบครัวเขาจะอยู่อย่างไงสามพันสี่พันแห่งเนี่ยรัฐบาลได้คิดไหมว่าสิบสี่วันหรือในขณะที่ปิดเนี่ยเขาจะอยู่จะกินยังไงคนเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟหรือคนทํางานในสถานบริการเหล่านั้นเนี่ยจะอยู่จะกินกันยังไงได้คิดกันหรือเปล่าปิดก็ปิดไปครับแต่ว่าต้องหามาตรการช่วยเหลือด้วย ต้องหามาตรการช่วยเหลือด้วยแหมผมคิดว่าเดืยวนี้มันได้เป็นเอกภาพครับจะต้นชนปลายไม่ถูกเอาเฉพาะเรื่องหน้ากากซึ่งผมพูดหลายวันจนป่านนี้ยังแก้ไขไม่ได้ยังหาซื้อหน้ากากสองบาทห้าสไม่ได้ตามรัฐธตรีพาณิชย์ต้องการหน้ากากขาดแคลนแต่ในขณนะดเดียวกัน ที่แหลมฉบังท่าเรือแหลมฉบังจับได้ตู้คอนเทนเนอร์จับได้หน้ากาห้าล้านหกแสนชิ้นครับจะส่งไปอเมริกาขาดแคลนประชาชนอยางได้หน้ากาแต่ในขณะเดียวกันก็ส่งออกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งตอนหาเสียงบอกไม่ร่วมกับพณนก,การอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้เรียบร้อยบอกว่า เขาขอรญาตส่งออกอย่างถูกต้องมันอะไรกันแน่อธิบดีกรมการค้าภายในยื่นใบลาออกคุณตุลินระงับยับยัง้งพลเอกประยุทธ์ย้ายข้ามหัวคุณเลยคุณยังไม่รู้สึกรู้สาเหรอว่าเขากําลังทําอะไรเขาสงสัยอะไรในมรคประชาธิปัตย์ผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับท่านต้องเคลียร์เรื่องนี้กับสาธารณะหลายเรื่องเลือเกินของพรรคประชาธิปัตย์หน้ากาขาดแคลนแต่คุณยังมีหน้า อนุญาตให้ส่งออกไปอเมริกาคิดถึงหัวใจคนไทยบ้างเซ่มันทนชักจะไม่ไหวแล้วครับนี่แหละคือการนำที่ไม่เป็นเอกภาพการนำของพรรคร่วมรัฐบาล19พักพรรคมาตัวเดียวมีขา19ขามันไปไม่ได้ครับมีคนพูดกับผมกระซิบข้ามหูบอกทุกวันว่าแก้ง่ายนิดเดียวโควิด1 9เนี่ยเอาประยุทธ์ออก ความร่วมมือจะเกิดขึ้นทันทีความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นทันทีความเชื่อมั่นเป็นบอ่อเกิดแห่งการแก้ไขปัญหาโควิด19อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนแน่นอนเราเราใชา้ยอยู่แล้วครับว่าแต่เราไม่อยากเห็นผู้นําออกมาแหกปากร้องแรกแหกเชิดพูดจา6นาทีไร้สาระที่สุดไม่มีอะไรข้อเสนอแนะไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบันไม่มีอดีตจะแก้ไขกันยังไงปิดบ้านปิดเมืองก็ว่ากันไป ส่วนปิดบ้านปเป็นเมืองทางการเมืองสุเทพเชื้อสุบรรปิดมาแล้วเศรษฐกิจพังชิ่หายไวบอดแล้วคราวนี้ไม่โรคภัยไข้เจ็บตัวประยุทธ์เ้ยผมก็ไม่รู้จะบ่นยังไงครับถ้าท่านเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาของประยุทธ์นะครับในการแก้ไขปัญหาโควิด19เนี่ยถ้าเชื่อมัน่นกดหนึ่งเลยครับถ้าไม่เชื่อมัน่นไม่เชื่อน้ำยาของประยุทธ์กฎสอง ผมจั่วหัวเรื่องไว้ครับถ้าเชื่อมั่นประยุทธ์ในแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะแก้ไขปัญหาโควิด -19 โควิด -19 ให้กดหนึ่งถ้าไม่เชื่อมัน่นให้กดสองลองดูสิว่าผลประชามติสำรวจของตรงไปตรงมาคุยกับอดิสรจะเป็นผลยังไงสำเนียกด้วยนะครับทางรัฐบาลทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ให้สำเนียกกดกันมาครับ ถ้าเชื่อมั่นหนึ่งไม่เชื่อมั่นสองครับจะรอดูผลประชามติครับในการสำรวจความเห็นครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ